สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับและคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมากินข้าวเจ้ากันนะครับ วันนี้ก็มีกับข้าวอันนี้คือแกงฮังเลนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นอ่อมหมูนะครับผม แล้วก็มีน้ำพริกผักต้มนี่น้ำพริกหนุ่มนะครับ อันนี้ก็คือห่อหมกป่านะครับผม วันนี้ก็มาพบปะกันยามเจ้าๆนะครับกลางทุ่งนาเลยนะฮะ <laughs> วันนี้มีข้าวเหนียวด้วยครับนี่ วันนี้ก็จะมากินข้าวกินปลากันเนาะก่อนที่จะไปทำงานทำการกันนะครับ มาครับทุกคนกินข้าวเต็มกันครับ อืม อร่อยมากครับทุกคน วันนี้มันมีแคบหมูครับ อันนี้ของภาคเหนือก็จะมีแกงฮังเลนะครับ อันนี้แกงฮังเลเนาะ นี่ มีหมูครับผม เปื่อยมากครับ หมูเขาจะเปื่อยมาก แล้วก็มีเครื่องเทศเยอะนะครับ รสชาติจะออกหวานๆหน่อยหนึ่ง อืม มีสมุนมาขุดดินอยู่ข้างนี่ครับ <laughs> อันนี้เป็นอ่อมหมูครับทุกคน นี่ อ่อมหมูยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเปื่อยครับยังเหนียวอยู่ <laughs> ห่อหมกไข่ปลาครับ อืม อร่อย อืม เติมมาด้วยครับทุกคนนี่ มามาขุดดินครับผม <laughs> มาขุดดินมาห้าอยู่ข้างเนี่ย วันนี้บรรยากาศข้างหลังก็เป็นกลางนาครับทุกคน ตอนนี้ก็จะเตรียมทำข้าวโพดนะครับ รอฝนตกมาตอนนี้ฝนยังไม่ตกเลยครับ อากาศร้อนมาก ร้อนขนาดอะ มันมีฝนไม่ได้เม็ดเดียว <laughs> พายุลูกไหนมาก็มาถึงบ้านผมเลยนะครับ ตอนนี้กำลังรอฝนอยู่ครับผม ห่อหมกปลานะครับ อืม น้ำพริกปลาร้าครับบ่ใช่น้ำพริกหนุ่มนะครับผม น้ำพริกหนุ่มแหมอย่างหนึ่งเนาะ นี่เป็นน้ำพริกปลาร้านะครับ ดอกแก้นะครับ อืม มะเขือครับ ตอนเช้าๆก็ลมเย็นดีครับทุกคน ตอนบ่ายๆก็ฮ้อนขนาดอะ <laughs> อืม วันนี้น้ำพริกลำครับ วันนี้กับข้าวหลายอย่างครับทุกคน <laughs> บ่จักจะกินหยังนะครับ ห่อหมกปลานี่ก็ลำไข่ปลา ห่อหมกไข่ปลาเนี่ย แกงฮังเลนะครับ อร่อยครับ ไอ้อย่างของมูสูเนี่ย หึ นั่งอยู่เฉยๆไม่ได้เหรอ หึ นั่งอยู่เฉยๆนั่นแหละ ข้าวนึ่งแอปหนึ่งครับทุกคน ง่ายกินมาหมด <laughs> ผมผมชอบกินข้าวเหนียวนะครับ เพราะว่าข้าวเหนียวมันจะอยู่ต้องเนาะ เวลากินข้าวเจ้าแล้วมันแบบหิวบ่อยนะครับ กินข้าวเหนียวมันจะเหมือนกับมีพลังเยอะกว่ากินข้าวเจ้านะครับ <laughs> ความรู้สึกของผมนะครับ เวลาไปทำงานหนักๆ เวลาไปทำสวนอะไรเนาะ เวลาเขากินข้าวเหนียวไปนี่โหมันอยู่ท้องนานครับ เวลากินข้าวเจ้าเนี่ยแป๊บเดียวหิวข้าว <laughs> นั่งอยู่ นั่งอยู่เฉยๆ ขาว นั่งอยู่ นั่งอยู่ นั่งอยู่เฉยๆ รู้สึกว่าตอนนี้จะแก้นเข้านะครับทุกคน <laughs> กินข้าวเหนียว มันก็จะแก้นเข้านะครับ บ่มีน้ำมาด้วยนะครับทุกคน <laughs> ซดน้ำแกงเอาครับ <laughs> แหลมน้อยนึงจะกินทั้งหมดก็บ่ไหวครับทุกคน <laughs> เพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ยมันอิ่มแบบอิ่มจุกเลยนะครับ อยากไปกินตอนเป็นตอนครับ ตอนเที่ยง ข้าวเจ้านี่ยังอัดได้เนาะ เวลาข้าวอิ่มข้าวเหนียวนี่บ่ไหวครับ อืม นั่งตอนหลัง <laughs> โอเคครับทุกคนครับ คลิปนี้ก็พาทุกคนมากินข้าวกินปลายามเจ้าๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเนอะ และพบปะกันในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ